สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาพนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแววมากับเพลงสวัสดีนะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้กอไก่ถึงฮอนกฮูกกันค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว เรามาร้องเป็นเพลงกันเลยนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี สอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชดาสวมพลัน ตอปะตักหุนหัน ทอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ทอถุงแบกค้น ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม พอพึ่งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ซอสลาเงียบเหงา ซอฤาษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง หอนกฮูกตาโต เป็นยังไงคะเด็กๆ ร้องตามคุณครูหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ
เอาละค่ะ
คราวนี้เรามาอ่านบัตรคำกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ และอย่าลืมมองปากคุณครูด้วยนะคะ กอไก่ กอไก่ ขอไข่ ขอไข่ ขอขวด ขอขวด คอควาย คอควาย คอคน คอคน คอระฆัง คอระฆัง งองู งองู จอจาน จอจาน ฉอฉิ่ง ฉอฉิ่ง ชอช้าง ชอช้าง ซอโซ่ ซอโซ่ ชอเชอ ชอเชอ ยอหญิง ยอหญิง ดอชฎา ดอชฎา ตอปะตัก ตอปะตัก ถอฐาน ถอฐาน ทอมณโฑ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า นอเณร นอเณร ดอเด็ก ดอเด็ก ตอเต่า ตอเต่า ถอถุง ถอถุง ทอทหาร ทอทหาร ธอธง ธอธง นอหนู นอหนู บอใบไม้ บอใบไม้ ปอปลา ปอปลา ผอผึ้ง ผอผึ้ง ฝอฝา ฝอฝา พอพาน พอพาน ฟอฟัน ฟอฟัน ภอสำเภา ภอสำเภา มอม้า มอม้า ยอยักษ์ ยอยักษ์ รอเรือ รอเรือ ลอลิง ลอลิง วอแหวน วอแหวน สอศาลา สอศาลา สอฤษี สอฤษี สอเสือ สอเสือ หอหีบ หอหีบ ลอจุฬา ลอจุฬา ออ่าง ออ่าง ฮอนกฮูก ฮอนกฮูก ครูแววก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆไปฝึกฟังฝึกท่องกันบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆ แล้วเดี๋ยวใครท่องได้ ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆจะเก่งหรือเปล่า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบเธอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye bye เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ